สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี การงานค่อนข้างดีเลยค่ะ พยายามเน้นใช้คำพูดเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันจะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเราเองนะคะ ใช้มันยาออดอ้อนเข้าไปเลยค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับคำพูด การแสดงจะดีมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องของการงานอยู่ ให้ใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์นะคะ เช่นเดียวกัน ใครที่ทำงานร่วมกับคนอื่น ระวังการใช้คำพูดนะคะ ถ้าพูดจาดี พูดให้เป็น อยู่ให้เป็น การงานก็จะดีตามไปด้วยค่ะ ส่วนคนที่ทำอาชีพเป็นดารา นักแสดง งานด้านเสริมสวย ธุรกิจเหล่านี้ล่ะค่ะ จะมีแนวโน้มที่ดีมาก ตัวของคุณหรืองานของคุณ สินค้าของคุณจะเป็นที่สนใจ เป็นที่จับตามอง มีเสน่ห์ดึงดูดให้ผู้คนเข้าหา ให้คุณพยายามใช้โอกาสสร้างสรรค์งาน หรือผลิตสินค้าที่ดีที่ได้มาตรฐาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวัง เพราะการที่ดังหรือโดดเด่นเกินไป ก็อาจจะมีบางคนที่หมั่นไส้ไม่ชอบใจนะคะ ซึ่งอาจจะนำภัยมาสู่ตัวเองได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ให้มากๆ เพราะมีเกณฑ์จะเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น ให้ระวังตกเป็นเหยื่อของการตลาด โดยเฉพาะการโฆษณาลดราคาลดแลกแจกแถมต่างๆ สถานการณ์ทางการเงินก็ค่อนข้างที่จะติดติดขัดขัดไม่คล่องตัวเท่าที่ควร แต่มันก็เป็นการติดขัดในช่วงสั้นๆเท่านั้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีค่ะ มีช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน มีการพึ่งพาอาศัยกัน ดูแลกัน หรือได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน ถือว่ามีแนวโน้มไปในทางที่ดีค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ความสัมพันธ์อาจจะดูซับซ้อน การจะได้คบใครคนใดคนหนึ่ง ระวังจะเป็นแค่ตัวสำรองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีๆนะคะ ว่าเขาคนนั้นมีแฟนหรือมีครอบครัวหรือยัง ระวังความรักความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจน ระวังต้องเสียใจภายหลัง จะตัดสินใจคบใครต้องคิดให้ดี ใช้เหตุผลประกอบ อย่าปล่อยให้อารมณ์พาไปอย่างเดียวนะคะ สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนักค่ะ ให้ระวังแค่เรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ จากความซุ่มซ่ามของเราเอง เช่นการเดินไปชนโน่นชนนี่ ฟกช้ำดำเขียวอะไรประมาณนี้ค่ะ โชคลาภไม่มีนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็อาจมีเกณฑ์ผิดหวังได้สูง แต่ถ้าอยากฝืนดวงฝืนโชคชะตา ก็เชิญได้นะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 4 และเลข 3 ค่ะ